ก็มาสวัสดีกัน เช้าวันจันทร์ช่วงสายๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ อยากตื่นสายจักหน่อยมื้อนี้ปกติตี สี่กว่าๆนี่ก็สิตื่นแล้วมื้อนี้ตื่นมาเกือบหกโมงแล้วเนาะ รู้สึกว่า อากาศก็มีลมเย็นๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็แดดคือจัดแท้เนาะจัดแต่เช้าแต่แดดบ่มันสิร้อนอยู่บ่สวยมา ก็สวัสดีกันวันจันทร์เช้าของวันจันทร์เป็นมื้อหยุดอีกมื้อหนึ่งพี่น้องวันปิยมหาราชมื้อนี้เนาะเป็นวันหยุดราชการ สำหรับพี่น้องรับราชการก็ได้พักได้ผ่อนกันอีกมื้อหนึ่งด้วยพระมหากรุณาธิคุณเนาะ มื้อนี้ก็ มี เรื่องเล็กๆน้อยๆมาเว้ามาปรึกษาพี่น้องว่าเมื่อวานนี่เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวเห็นเพิ่น ทนายนกกระจอกว่าซั่น ท่านอดีตนายกเพิ่นก็ อายุหลายก็บ่สำบายเนาะ กลับเข้ามา บ้านมาเมืองเดิมของเพิ่นก็เพิ่นก็ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ก็ มีพวกที่ บ่ค่อย สบอารมณ์พวกที่แบบ อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นว่าอยู่บ่สุขอะพี่น้องอยู่บ่สุข เนาะ อยากรู้ว่าซั่นว่าเพิ่นป่วยจริงบ่จริงเรื่องจั่งซี้มัน มันตัดตั๋วกันได้อยู่บ่พี่น้องเรื่องการเจ็บป่วยเจ็บเป็นเย็นอุ่นมันตั๋วกันได้อยู่บ่ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ในส่วนตัวก็บ่ค่อยให้บ่ได้ให้ราคาอิหยังดอกเนาะ สำหรับส่วนตัวก็ ท่านนายกทักษิณตั้งแต่เกิดมา หกสิบปีก็เห็นนายกมาทุกคนแล้วก็ว่ามัน หานายกที่มาเทียบกับ ท่านดอกเตอร์ทักษิณนี่ว่าบานบ่มีเหรอในส่วนตัวเนาะในส่วนพี่น้องสิคิดจั่งใดก็ เป็นความคิดของพี่น้องเด้อ เนาะเอาคันผู้ใด เห็นด้วยกับทนายนกกระจอกก็ กดหนึ่งเข้ามาให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา เนาะคันผู้ใด เห็นว่าพ่อใหญ่เว้า ถือก็กดสองเข้ามาก็แล้วกันเนาะบ่ขอเป็นหนึ่ง นะครับเนาะ ปีนั่นปีที่ท่านนายกทักษิณเพิ่นเป็นนายกอยู่รู้สึกว่า เพิ่นจัดงานเฉลิมฉลองให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครองราชย์ครบรอบหกสิบปีปีนั้นพี่น้องโอ้โหยิ่งใหญ่ครับ บ่เคยเห็น งานใดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เนาะ ในลานพระบรมรูปหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมพี่น้องโอ้โหย่างบ่ได้พี่น้องย่างบ่ได้เลยไหลไปคือน้ำนี่คน เหลืองเขาเอิ้นว่าเหลืองทั้งแผ่นดินเลย ยาวไปจนถึงนู้นเลย สะพานผ่านฟ้าไปเนาะพ่อใหญ่ตอนนั้นก็รับราชการเป็นตำรวจอยู่สน.ดินแดงก็มีโอกาสได้มา รับใช้เบื้องพระยุคลบาทมารักษาความสงบเรียบร้อยเนาะโอ้ยิ่งใหญ่มาก ว่าเพื่อนท่านนายกทักษิณเนี่ย เพิ่นก็เฮ็ดความดีความชอบ ให้บ้านให้เมืองเฮาว่าบ่น้อยบ่พี่น้องหลายกว่าทุกว่าแม่นหลายกว่าทุกทุกนายกแหละ เนาะ เอาง่ายๆพี่น้องข้าราชการได้บักอย่างหลายเลยพี่น้องมาปรับเงินเดือนข้าราชการปีละสองเทื่อนี่ก็ ปกติพ่อใหญ่รับราชการตั้งแต่เพิ่นบ่ทันเป็นนายกก็ได้ปีละขั้นปีละขั้นนั่นเนาะ สองขั้นนี่น้อยน้อยหลาย รับราชการมาสามสิบห้าปีได้สองขั้น ได้สองขั้นรู้สึกว่าถ้าจำบ่ผิดสี่เทื่อมั้งพี่น้อง สี่เทื่อนี่คือสามเทื่อเป็นความดีความชอบแล้วก็ เทื่อที่สี่รู้สึกว่า สมเด็จย่าให้ มา มาขั้นหนึ่งปีนั่นเนาะ จำได้ที่นี่นายกทักษิณก็มาปรับ เงินเดือนข้าราชการปีละสองเทื่อ เนาะ ไอ้เมษาเครื่องขันตุลาขันหนึ่งก็ตกปีละขันเครื่องขันเครื่องมาจนเท่าทุกมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นการปรับ เงินประจำตำแหน่งของข้าราชการตำรวจจาก หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็น สามพัน บาทเนาะ ก็ บ่ว่าสิเป็นบำเหน็จตกทอดเนาะให้มาสามสิบเดือน ก็แบ่งให้กันมาผู้ใดอยากได้มาก่อนก็เอาในส่วนนี้ไปค้ำประกันธนาคารเอาออกมาใส่เบิดก่อนก็ได้ เนาะ โอ้เพิ่นเพิ่นให้ข้าราชการเฮาหลายหลายมากเลยครับ บอกตรงๆเลยว่า บ่มีรัฐบาลใดที่ให้พี่น้องข้าราชการได้หลายปานนี้ แล้วก็อีกผลงานหนึ่งการใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ให้กับ ประเทศของเฮาได้หลุดพ้นจาก ทาสของ ตะวันตกเขาเนาะ นี่ก็คือผลงานที่ยอดเยี่ยมเนาะบ่ว่าสิเป็นการ สร้างสนามบิน เท่าใดก็เจ็ดชั่วโคตรบ่หรือร้อยชั่วโคตรก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยพูดมีผู้ใดเฮ็ดได้เราก็มาเฮ็ด เฮ็ดให้ บ้านให้เมืองเฮาเกิดความน่าเชื่อถือ เนาะมีเครดิตขึ้นมาให้จักกันฮู้จักกันทั่วโลก นะครับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นการปราบปรามยาเสพติดเนาะแบบจริงจัง บ่ว่าสิเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคบ่ว่าสิเป็น กรณีจำนำข้าวเนาะเพิ่นเฮ็ดมาก็ บ่ว่าสิเป็นเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินแล้วก็เอาเงินกำไรจากหวย บนดินนี่ส่ง นักเรียนนักศึกษา หนึ่งตำบลหนึ่ง หนึ่งนักศึกษาต่างประเทศเนาะถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆอย่างที่เพิ่นให้เฮามาเนาะบ่ว่าสิเป็นการปราบปรามพวกมาเฟีย รถวินรถเถื่อนรถตู้เถื่อนวินมอไซค์เถื่อน เนาะ จนแบบ เป็นที่ รักใคร่ของพี่น้องประชาชนสุดท้ายก็ พวกที่เคยมีอำนาจวาสนาก็ทนบ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดความดีหลายย่านเจ้าของเสียอำนาจก็ บอกง่ายๆว่า เอาไปก็บอกปืน ท็อปบูทรถถังออกมาจี้ยึดอำนาจบ่ให้เพิ่นกลับเข้ามาต่างประเทศถ้ากลับเข้ามาก็ เอาคดีนั่นให้คดีนี่ให้ยึดทรัพย์ไปโอ้เท่าใดบ่แม่น เท่าใดก็พี่น้องเจ็ดสี่หมื่นเจ็ดพันล้าน เพิ่นก็ เนาะ ที่นี่คดีต่างๆก็ ส่วนใหญ่สิหลุดก็มีแต่คดีเล็กๆน้อยๆที่เพิ่นกลับเข้ามาเพิ่นก็คิดฮอด ครอบครัวคิดฮอด ลูกฮอดหลานเพิ่นเนาะ อายุหลายแล้วก็คือพ่อใหญ่นี่แหละไปอยู่กรุงเทพก็ รวมสามสิบปีก็ อายุหลายก็อยากกลับมาพักผ่อนบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าทนายนกกระจอกเพิ่นก็เป็นญาติโกโหติกาทั้งใดเพิ่นเพิ่นจังอยากขึ้นไปเยี่ยม ท่านดอกเตอร์ทักษิณก็ งงอยู่คือกันพี่น้อง จักสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง นะบ่คิดถึงบ้านถึงเมือง สร้างความแตกแยกสร้างความแตกความสามัคคี แทนที่สิต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีหน้าที่ทำมาหากิน ก็ไปสร้างความปั่นป่วนเนาะ ก็ฝากน้องๆข้าราชการตำรวจที่ รักษาความสงบเรียบร้อยอยู่บริเวณนั้นก็ ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความ อดทนเด้อ น้องๆทั้งหลายเนาะ แล้วก็เรื่องกฎมงกฎหมายก็ให้ ให้ให้ศึกษาให้ท่องแท้เนาะซุมื้อนี้โซเชียลมันแฮง เฮ็ดอิหยังโดยที่ บ่มีสติก็ ผลสุดท้ายก็สิมาเข้าเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ก็ คือบ่คิดว่าสิให้อภัยให้ อิหยังล่ะให้อภัยกันซะเป็นหยังเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นโจรผู้ร้ายเลวร้ายอิหยัง ส่วนมากคดีต่างๆก็ สิว่าถูกใส่ร้ายหรือ ก็อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของพ่อใหญ่เนาะ ก็บ่บ่บ่อยากเว้าอิหยังให้มันแบบสร้างความแตกแยก ให้บ้านให้เมืองเนาะ คันผู้ใดมักเพิ่นก็ รู้สึกว่าเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดซังก็ มันบ่มีหยังถูกใจของ ไผไปร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนดอกพี่น้องความคิดต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างความเห็น นะหาลางเทื่อก็คัน บ่มี ข้อมูลความจริงก็ บางสิ่งบางอย่างก็ฟังหูไว้หูเนาะ คัน เว้าคันเฮ็ดออกมาแล้วมันเกิดความ เสียหายแก่บ้านแก่เมืองก็ ยับยั้งชั่งใจไว้จักหน่อยแหน่ก็ได้บ่แม่นว่าเอาแค่ความสะใจมา เฮ็ดมาทำแล้วก็บ่นึกถึงผลกระทบที่มันที่เกิดขึ้นภายหลัง เนาะพอ เหตุมันเกิดแล้ว สิมาแก้ไขก็แก้ยากหาบางเรื่องบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็เว้ามาหลายแล้วเกือบสิบนาทีแล้วพี่น้องเอา แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าก็สิเอามีเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวมีหยังก็สิมาเว้ามา คุยกับพี่น้องคือเก่าสวัสดีครับ